กราบสวัสดีทุกท่านที่ยังใช้อากาศหายใจนะครับ วันนี้พบกับการออกแบบติดตั้งถังดับเพลิงชนิดมือถือนะครับผม ก็ขอเกริ่นเริ่มต้นด้วยชนิดของเชื้อเพลิงก่อนนะครับผม ชนิดของเชื้อเพลิงนี่ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ชนิดนะครับผมก็จะมีชนิด A ก็คือเป็นชนิดที่เพลิงไหม้ที่สามารถเกิดจากเชื้อเพลิงของแข็งนะครับ เช่นไม้กระดาษจำพวกนี้นะครับผม ชนิด B ก็จะเป็นเชื้อเพลิงของเหลวติดไฟนะครับผม เช่นน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซหุงต้มครับผม ส่วนชนิดของชนิด C ก็จะเป็นพวกวัสดุอุปกรณ์ที่มีไฟฟ้าไหลอยู่นะครับผม ชนิด D ก็จะเป็นโลหะที่ติดไฟได้นะครับผม แล้วก็ชนิด K ก็จะเป็นน้ำมันที่ใช้ในการประกอบอาหารนะครับ เช่นน้ำมันพืชพวกนี้นะครับผม โดยที่ในโปรเจกต์นี้ก็วิเคราะห์อาคาร สิบห้า นะครับผมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชานะครับผมก็โดยอาคารตึก สิบห้า นี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ชั้นนะครับผม ก็จะมีเป็นห้องเลคเชอร์นะครับ เป็นส่วนใหญ่แล้วก็เป็นห้องปฏิบัติการนะครับผม โดยที่มีทั้งห้องเลคเชอร์และห้องปฏิบัติการก็จะมีเชื้อเพลิงจำพวกชนิด A และ C เป็นจำนวนมากนะครับผม แล้วก็จะมีเชื้อเพลิงชนิด B อยู่ปะปนด้วยเนื่องจากมีห้องปฏิบัติการด้วยนั่นเองนะครับผม ก็จะมาดูที่ประเภทของเครื่องดับเพลิงแบบมือถือกันนะครับผม ก็จะมีหลายประเภทอยู่นะครับ เช่นน้ำหมอกโฟมนะครับผม สารเคมีเปียก คาร์บอนไดออกไซด์ เฮลอน ฮาโลคาร์บอน แล้วก็ผงเคมีแห้งแบบต่างๆนะครับผม โดยที่ที่เกริ่นไปเมื่อกี้ก็คือตึกอาคาร สิบห้า เนี่ยครับ ก็จะมีเชื้อเพลิงประเภททั้ง A B C อยู่ด้วย ผมจึงเลือกถังดับเพลิงประเภทมือถือนะครับ เป็นชนิดหมอกน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ เนื่องจากสามารถดับเชื้อเพลิงประเภท A และ C และ B ได้นะครับผม โดยที่หมอกน้ำก็จะสามารถดับ A C ได้ คาร์บอนไดออกไซด์ก็จะดับประเภท B C ได้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีจำพวกผงเคมีแห้งอีกที่สามารถดับเชื้อเพลิงสามประเภทนี้ได้นะครับ แต่ที่ไม่เลือกใช้เนื่องจากว่ามันจะสามารถกัดกร่อนวงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับผม ผมจึงไม่เลือกใช้นะฮะ เพราะว่าดับไปแล้วก็ผงเคมีแห้งก็จะทิ้งร่องรอยในการดับเพลิงไว้อีกเลยเลือกใช้แค่หมอกน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์นะครับผม
ต่อไปนะครับก็เป็นชั้นกาวนะครับ โดยกาวเนี่ยเราก็มาดูกันว่าพื้นที่ของเราส่วนใหญ่เป็นอะไรครับเนี่ยข้างล่างนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ แล้วก็ส่วนบนก็จะเป็นมีห้องควบคุม แล้วก็มีห้องเครื่องไฟฟ้านะครับเนี่ยอันนี้เป็นหลักๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ที่เหลือก็จะเป็นห้องน้ำแล้วเป็นทางเดินนะครับ โดยปัญหาแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นชั้นกาวชั้นกาวเนี่ย เราก็เลยให้สมมุติให้ห้องเนี่ยเป็นพื้นที่อันตรายต่ำแล้วก็แล้วก็พื้นที่โดยรวมนะครับ ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งพันสามแปดสามร้อยแปดสิบหกนะครับ เราก็เอามาหารด้วยห้าร้อยหกสิบโดยห้าร้อยหกสิบเนี่ยมาจาก หกพัน ตารางฟุตนะครับพอหารมาได้เลยปุ๊บเนี่ยจะเท่ากับ สองจุดสี่แปด นะครับเราก็เลยปัดขึ้นเป็นสามถัง หลังจากที่เราปัดขึ้นปุ๊บ เราก็ลองมาวางดูว่าจะวางยังไงให้ครอบคลุมนะครับโดยเราก็วาง ปีกซ้ายหนึ่งอันปีกขวาหนึ่งอันนะครับแล้วก็ ด้านบนนะครับเพื่อให้ครอบคลุมทั้งทั้งสามพื้นให้สามองค์เนี่ยครอบคลุมทั้งทั้งพื้นที่ทั้งหมดนะครับโดยเราจะวางไปที่เน้นไปที่ตรงเสานะครับเพื่อที่จะให้ให้ง่ายต่อการไม่ไม่เกะกะของทางนะครับ แล้วก็ชั้น ชั้นกาวนะครับเราก็จะให้เป็นถังชนิดหมอกน้ำ สอง เอ ต่อ C นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของชั้นหนึ่งนะครับเรามาดูชั้นหนึ่งกัน ซึ่งพื้นที่ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีห้อง ปฏิบัติการอากาศยานซ่อมบำรุง แล้วก็มีห้องอุณหพลศาสตร์การถ่ายเทความร้อน แล้วก็มีห้องเก็บอุปกรณ์ แล้วก็ จะมีห้องเป็นห้อง เตรียมจ่ายอุปกรณ์แล้วก็ห้องปฏิบัติการน้ำและดิน ก็ส่วนใหญ่ห้องอันนี้ก็จะเป็นพวก ที่เกี่ยวกับเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กน้อยแต่ว่าเนื่องจากเนี่ยมีพื้นที่ที่เป็นคล้ายๆกับ ในการซ่อมบำรุงอากาศยานแล้วก็ยานยนต์นะครับเราก็เลยให้ ชั้นเนี่ยเป็นชั้นอันตรายสูงนะครับ โดยพื้นที่เนี่ยก็จะทั้งสี่ชั้นเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันนะครับโดยห้องของชั้นชั้นหนึ่งเนี่ยพื้นที่จะมีทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ตารางเมตรนะครับก็จะมาหารด้วยห้าร้อยหกสิบ พอหารปุ๊บก็จะได้มันเป็นสามถังนะครับ พอเรา เอาสามถังวางปุ๊บปรากฏว่า มันมันไม่เพียงพอกับพื้นที่ที่เรา มันไม่ครอบคลุมทั้งหมดเราก็เลยเพิ่มให้เป็นสี่ถังนะครับ โดยพอเราวาง โดยที่เราวางไปนะครับเราใช้เป็น เนื่องจากเป็นพื้นที่อันตรายสูงเราก็เลยใช้เป็นแบบหมอกน้ำ หก เอ ต่อ C นะครับจำนวนสี่ถังนะครับ อ่าพื้นที่ชั้นถัดไปก็เป็นชั้นสองครับโดยเรามาดูกันก่อนว่าชั้นสองเนี่ยมีเกี่ยวกับอะไรบ้าง ก็จะมีเป็น ห้องวิจัย มีห้อง lab lecture มีห้อง แคด แคม แล้วมีห้อง Process Control ก็เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้า Machine Center ก็เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ โดยเนี่ย ฝั่งซ้ายก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับแล้วฝั่งขวาล่ะฝั่งขวาก็อ่าเป็นห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ก็จะมีพวกเครื่องมืออุปกรณ์ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ห้องปฏิบัติการอวอวกาศต่างๆหลักๆก็ชั้นสองก็จะมี ประมาณนี้นะครับเราก็เลย ชั้นนี้จะเน้นไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้าเนื่องจากมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะนะครับเราก็เลย ให้ชั้นเนี้ยเป็น อันตรายปานกลางครับพื้นที่ก็ จะใกล้เคียงกับชั้นหนึ่งนะครับก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตรนะครับพอหารมาก็จะได้ประมาณ สองจุด เก้าสาม ถังเราก็ปัดขึ้นเป็น สามถังนะครับ ปรากฏว่าเนี่ยเอามาวางก็ไม่ครอบคลุมทั้งตึกนะครับ เราก็เลยเพิ่มอีกหนึ่งถังเพื่อให้ครอบคลุมทั้งทั้งหมดของตึกนะครับ เราก็จะวางเป็นเหลี่ยมมุมอย่างนี้เลย เพื่อที่จะ ให้เข้ากับรับกับพื้นที่ได้ดีครับ ให้คนเข้าถึงตรงจุดที่เป็นสำคัญง่ายด้วยครับ แล้วก็ไปชั้นชั้นชั้นต่อไปชั้นสาม ชั้นสามเนี่ย เรามาดูกันก่อนนะครับ ทางปีกซ้ายเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับ ของชั้นสองนะครับ ก็คือจะมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องเขียนแบบ แล้วก็มีห้องระบบ คอมหลายหลายสื่อนะครับ อ่านี้ก็เป็นห้องเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน หลักๆฝั่งซ้ายก็เป็นค่อนข้างจะหนักไปทาง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ แล้วดูฝั่งขวา ทีนี้ห้องชั้นสามเนี่ย ปัญหาจะค่อนข้างแตกต่างจากชั้นอื่นก็คือ จะมีห้องของปฏิบัติการเคมีวิเคราะห์ มีห้องเก็บอุปกรณ์เคมีต่างๆ ซึ่ง เราคิดว่าก็ถ้าสำหรับที่เป็นสารเคมีก็ถือว่าเป็นค่อนข้างจะต่ำแต่ว่ามันก็มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเราก็ต้องมีการ save ไว้ก่อนโดย แต่ที่เราคิดเนี่ยเราก็ให้คร่าวๆนะครับ เป็น หารตารางพื้นที่ออกมาเนี่ยก็เท่ากับ สองจุดเก้า ถังเลยพื้นที่ก็จะเท่ากับชั้นสองนะครับ ปรากฏว่าเนี่ยก็ได้สามถัง แต่ทีเนี้ยพอวางสามถังปุ๊บก็จะไม่ครอบคลุมพื้นที่ ถ้าวางจุดข้างบนซ้ายก่อน แล้วก็วางล่างซ้าย แล้วก็วางมาวางฝั่งขวาก็จะขาดไปหนึ่งพื้นที่ แต่ถ้าเริ่มวางฝั่งขวาก่อนก็จะขาดเหมือนกันครับ เราก็เลย ทำการเพิ่มอีกหนึ่งถัง เพื่อที่จะให้ครอบคลุมพื้นที่ใกล้เคียงกับชั้นสอง แต่ว่า มาโฟกัสกันทางฝั่งขวานะครับ โดยปีกขวาเนี่ยเป็นห้องปฏิบัติการเคมี เราก็เลยทำการเพิ่มสองถังไปในจุดเดียวกันที่ตั้ง เอ่อถังแบบหมอกน้ำธรรมดานะครับ โดยเราจะเพิ่มเป็น ชนิด B นะครับ เข้าไปสองถัง ก็จะเป็น สี่สิบ B ต่อ C นะครับจำนวนสองถังจุดเดียวกันเลยครับ ก็จะมาช่วยแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้ ต่อไปชั้นสี่นะครับ ชั้นสี่เนี่ย ทางฝั่งซ้ายเนี่ย ห้องส่วนใหญ่จะเป็นห้องปฏิบัติการไฟฟ้าโดยเฉพาะ แล้วก็มีถึงด้วยกันครอบคลุมสี่ห้องจากพื้นที่ทั้งหมด ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ไฟฟ้าเยอะ มีความเสี่ยงในเรื่องไฟฟ้าในสูง ฝั่งขวาก็เช่นกันครับ ฝั่งขวานี่ ก็เป็นห้องคอมหมดเลย แล้วก็ ตีให้ว่าเป็นทั้งชั้นเนี่ยครับ เป็นอันตรายสูงครับ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้า แล้วก็เราก็คำนวณออกมาแล้วเนี่ย พื้นที่ห้องก็จะได้สามถังเช่นเดียวกับ ของชั้นสองและชั้นสามนะครับ แต่เราก็ มาวางเพิ่มอีกหนึ่งหนึ่งถังเพื่อที่จะให้ครอบคลุมทั้งหมดพื้นที่ โดยชนิดของถังเนี่ยเนื่องจากเป็นอันตรายสูงเราเลยให้ เป็นแบบหมอกน้ำ หก เอ ต่อ C นะครับ ก็จะ สามารถรับ พื้นที่เหล่านี้ได้พอดีครับ โดย หลักการออกแบบเนี่ยเราก็ ใช้หลักๆก็จะมีที่แตกต่างก็มีชั้นล่างครับ แล้วก็ พื้นที่ชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็ชั้นสามเนี่ย แล้วก็ชั้นสี่เนี่ยจะใกล้เคียงกัน แต่ว่า จะแตกต่างกันตามลักษณะการใช้งาน โดยหลักๆก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ชั้นหนึ่งที่เป็น อุปกรณ์เครื่องที่เกี่ยวกับมีการซ่อมบำรุงที่จะต้องปรับให้เป็นพื้นที่อันตรายสูง ชั้นสองก็จะเป็นทั่วไปครับก็เลยเป็นปานกลาง ชั้นสามเนี่ย ชั้นสามนี้ก็จะเป็น อันตรายสูงครับ เพราะว่ามีพื้นที่ที่เป็นสารเคมีด้วย ส่วนชั้นสี่ก็จะเป็น อันตรายสูงเนื่องจากว่าพื้นที่เหล่านั้นมีการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเยอะนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณครับ